สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการทหารเรือเล่าข่าว ประจำวันศุกร์ที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กับดิฉันว่าที่เรือตรีหญิงพิมพจีมีศรีค่ะ และวันนี้นะคะ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมก็เป็นวันสุดท้ายของเดือนแล้วค่ะ ทางรายการทหารเรือเล่าข่าวก็มีเรื่องราวดีๆ มานำเสนอคุณผู้ชมอีกเช่นเคย ไปเริ่มกันที่ช่วงแรกกันค่ะ กับช่วงทหารเรือเล่าข่าวค่ะ มาเริ่มกันที่ช่วงแรกค่ะกับช่วงทหารเรือเล่าข่าว กองทัพเรือจัดกิจกรรมจิตอาสาเราทำความดีด้วยหัวใจ เนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาพัชรสุธาพิมลลักษณ์พระบรมราชินี สาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะเมื่อช่วงบ่ายของวันนี้พลเรือเอกอดุงพันเอี่ยมผู้บัญชาการทหารเรือนำกำลังพลจิตอาสาในส่วนของกองทัพเรือจัดกิจกรรมจิตอาสาเราทำความดีด้วยหัวใจถวายเป็นพระราชกุศลเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาพัชรสุธาพิมลลักษณ์พระบรมราชินีวันที่ สาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ วัดอินทารามวรวิหารเขตธนบุรีกรุงเทพมหานครค่ะโดยมีคณะกรรมการบริหารสมาคมภริยาทหารเรือ กรุงเทพมหานคร หน่วยงานภาครัฐ ตลอดจนสถาบันการศึกษาและประชาชนจิตอาสาในพื้นที่เข้าร่วมกิจกรรมค่ะ โดยมีกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาและทำความสะอาดปรับปรุงภูมิทัศน์โดยรอบวัดอินทารามวรวิหาร และการจัดตั้งจุดให้บริการประชาชน ได้แก่การบริการตัดผม บริการการซ่อมทำอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าภายในบ้าน บริการซ่อมรถจักรยาน จักรยานยนต์การบริการทางการแพทย์เบื้องต้น ตลอดจนการแจกจ่ายข้าวสารให้กับประชาชนนั่นเองค่ะ และมาต่อกันที่ข่าวถัดมาค่ะ เป็นเรื่องของการฝึกประจำปีนั่นเองค่ะ กองทัพเรือจัดการฝึกดำเนินกลยุทธ์ด้วยกระสุนจริง CALFEX ในการฝึกกองทัพเรือประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ระหว่างวันที่ ยี่สิบเจ็ด ถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กองทัพเรือจัดการฝึกดำเนินกลยุทธ์ด้วยกระสุนจริง CALFEX ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของการฝึกภาคสนามภาคทะเล เอฟ ที เอ็กซ์ ในการฝึกกองทัพเรือประจำปี สองพันห้า ห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยในวันที่ สามสิบ และ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม ผู้บัญชาการทหารเรือพร้อมด้วยคณะนายทหารชั้นผู้ใหญ่ของกองทัพเรือ ได้เดินทางไปตรวจเยี่ยมการฝึกยิงอาวุธทางยุทธวิธี ของหน่วยบัญชาการต่อสู้อากาศยานและรักษาฝั่ง ณ สนามฝึกยิงอาวุธกองการฝึกกองเรือยุทธการ หาดยาวทุ่งโปรง อำเภอสัตหีบ จังหวัดชลบุรีและการฝึกดำเนินกลยุทธ์ด้วยกระสุนจริงของหน่วยบัญชาการนาวิกโยธิน ณ สนามฝึกกองทัพเรือหมายเลข สิบหก บ้านจันเขลม อำเภอเขาคิชกูฏ จังหวัดจันทบุรีค่ะ โดยการฝึกในครั้งนี้นะคะ ก็มีวัตถุประสงค์เพื่อทดสอบขีดความสามารถในการปฏิบัติการและทดสอบความพร้อมทางด้านกำลังพลและยุทโธปกรณ์ เพื่อให้สอดคล้องกับแนวความคิดในการจัดการฝึกที่ว่าฝึกฝนให้ชำนาญเพื่อพร้อมปกป้องอธิปไตยให้น่านน้ำไทยค่ะ และสำหรับข่าวถัดมาค่ะ ผู้ช่วยผู้บัญชาการทหารเรือเป็นประธานเปิดกิจกรรม Navy Virtual Fitness วันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคมที่ผ่านมาค่ะ พลเรือเอกชลทิศนาวานุเคราะห์ ผู้ช่วยผู้บัญชาการทหารเรือเป็นประธานเปิดกิจกรรม Navy Virtual Fitness ณ บริเวณหอประชุมกองทัพเรือ ซึ่งเป็นไปตามนโยบายของผู้บัญชาการทหารเรือประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในด้านของการพัฒนากำลังพลและสวัสดิการ โดยมุ่งเน้นการส่งเสริมสุขภาพให้กับกำลังพล ให้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงค่ะ โดยกิจกรรมในครั้งนี้นะคะ ก็ได้จัดการแข่งขัน โดยการนำเอาผลการเผาผลาญจำนวนแคลอรี่เป็นตัวชี้วัด ผ่านแอปพลิเคชัน Excalibur จากการเดิน เต้น แอโรบิก การวิ่ง การปั่นจักรยาน และการว่ายน้ำ เพื่อให้กำลังพลรักษาวินัยความต่อเนื่องในการออกกำลังกายค่ะ และดัชนีมวลกายอยู่ในเกณฑ์ที่กำหนด ซึ่งเกณฑ์เป้าหมายนะคะ ก็อย่างน้อย หนึ่งหมื่น แคลอรี่ภายในระยะเวลา เก้าสิบเก้า วันค่ะ ซึ่งผู้ที่มีจำนวนแคลอรี่สะสมมากที่สุดจะได้รับโล่รางวัลด้วยค่ะ นอกจากนี้นะคะ ก็ยังมีการจัดเสวนาให้ความรู้เกี่ยวกับปัจจัยเสี่ยงผิดปกติทางเมตาบอลิกภายใต้หัวข้อ New Size New Life อีกด้วยค่ะ ก็เป็นกิจกรรมดีๆนะคะ ที่ส่งเสริมคุณภาพชีวิตของกำลังพลในทุกๆด้านนั่นเองค่ะ และสำหรับข่าวสุดท้ายของช่วงนี้ค่ะ ร่วมกันเรียนรู้และพัฒนาอาชีพภายใต้เศรษฐกิจพอเพียงไปกับทัพเรือภาคที่หนึ่งค่ะ วันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รองหัวหน้าสำนักงานเลขานุการพัฒนาเพื่อความมั่นคงในระดับพื้นที่ในเขตทัพเรือภาคที่หนึ่ง เป็นประธานเปิดกิจกรรมพัฒนาอาชีพเพื่อเสริมสร้างรายได้ภายใต้เศรษฐกิจพอเพียง ณ ศูนย์เกษตรกรรมทหารเรือบางพระ ตำบลบางพระ อำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรีค่ะซึ่งการจัดกิจกรรมในครั้งนี้ประกอบด้วยการให้ความรู้เกี่ยวกับการพัฒนาคุณภาพชีวิตตามหลักทฤษฎีใหม่ และแนวทางปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง เกษตรกรปลอดภัย ก้าวไกลสู่เกษตรอินทรีย์ค่ะ การเยี่ยมชมการเพาะทานตะวัน การปลูกมะเขือเทศ การเลี้ยงไก่ไข่ การเลี้ยงแพะ การเลี้ยงไส้เดือน ตลอดจนการเลี้ยงสัตว์สามดำภูพานได้แก่ การเลี้ยงไก่ดำภูพาน การเลี้ยงกระต่ายดำภูพาน และการเลี้ยงโคดำภูพานค่ะ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อน้อมนำปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาประยุกต์ใช้ในทุกภาคส่วนของสังคมอย่างจริงจังค่ะ รวมถึงการผสมผสานเกษตรทฤษฎีใหม่ให้เข้ากับภูมิปัญญาพื้นบ้านที่มีนะคะทำให้ชาวบ้านมีรายได้เหลือมาใช้จ่ายในครอบครัวมากยิ่งขึ้นค่ะ ซึ่งก็มีผู้เข้าร่วมกิจกรรมนะคะเป็นนักเรียนชั้นประถมศึกษาจากโรงเรียนบ้านโค้งดารา โรงเรียนบ้านท่าตรงอบต.บางพระ อบต.หนองขาม และชาวบ้านที่ประกอบอาชีพด้านเกษตรกรรมในพื้นที่รวมกว่า แปดสิบ ท่านเลยค่ะ ก็เป็นกิจกรรมดีๆที่ทางกองทัพเรือนะคะ ได้จัดร่วมกับชุมชนเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของคนในพื้นที่นั่นเองค่ะ และนี่นะคะก็คือทั้งหมดของช่วงทหารเรือเล่าข่าวค่ะ เข้าสู่ช่วงที่สองค่ะกับช่วง Navy Special ค่ะสำหรับ Navy Special ในสัปดาห์นี้นะคะ เราก็ยังคงอยู่กับน้องๆนักเรียนจากกันอีกเช่นเคยค่ะ ซึ่งในครั้งนี้นะคะนินยาจะพาพวกเราไปรับชมภาพบรรยากาศที่ท่านผู้บัญชาการทหารเรือได้ไปตรวจเยี่ยมนักเรียนจ่าใหม่ รวมถึงนักเรียนจ่าชั้นปีที่สองที่โรงเรียนชุมพลทหารเรืออำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีค่ะ เราไปรับชมกันค่ะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงของ Special News กับดิฉันค่ะ ว่าที่เรือโทหญิงนภัสกรทิพโสค่ะ ในวันนี้นะคะวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคมค่ะ ท่านผู้บัญชาการทหารเรือได้เข้าทำการตรวจเยี่ยมนักเรียนจากทหารเรือณโรงเรียนชุมพลทหารเรือกรมยุทธศึกษาทหารเรือ เดี๋ยวจะพาภาพบรรยากาศไปทุกท่านได้รับชมพร้อมๆกันค่ะ โดยในวันนี้นะคะท่านผู้บัญชาการทหารเรือค่ะได้ทำการตรวจเยี่ยมนะคะเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้แก่ผู้ใต้บังคับบัญชาในการฝึกทหาร ความมีวินัย การฝึกนะคะมีความรู้ความสามารถเพื่อเป็นกำลังพลหลักของกองทัพเรือต่อไปในอนาคตค่ะ ในวันนี้ค่ะท่านผู้บัญชาการทหารเรือได้เข้ามาให้โอวาทแก่นักเรียนจากทหารเรือชั้นใหม่ณบริเวณอาคารเรียนรวมนะคะและชมการสาธิตการฝึกบุคคลท่ามือเปล่า ท่าประกอบอาวุธ การฝึกท่าพระราชทาน การสวนสนามของนักเรียนจ่าทหารเรือชั้นใหม่ พร้อมกับมอบเครื่องหมายนักเรียนปกครองณประรำพิธีลานสวนสนาม หน้ากองบัญชาการโรงเรียนชุมพลทหารเรือกรมยุทธศึกษาทหารเรือค่ะ โดยในวันนี้นะคะบอกเลยว่าจากที่น้องๆฝึกกันได้ประมาณ ยี่สิบแปด วัน ท่าทางของน้องๆนะคะได้กลายเป็นทหารจากนักเรียนมัธยม และตอนนี้มีความเข้มแข็งกันมากขึ้นค่ะ โดยหลังจากนี้ในวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมนะคะ น้องๆก็จะมีการสวนสนามอีกครั้ง และจะได้เป็นนักเรียนจ่าทหารเรือชั้นปีที่หนึ่งอย่างเต็มตัวนั่นเองค่ะ ในวันนี้นะคะนินยาพาภาพบรรยากาศให้ทุกท่านได้รับชมแล้ว นินยาต้องขอลาท่านไปก่อน แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ
และนี่นะคะก็คือภาพบรรยากาศของการตรวจเยี่ยมนักเรียนจ่าที่ผ่านมากันค่ะ การตรวจเยี่ยมในครั้งนี้นะคะ ก็เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้กับน้องๆนักเรียนจ่าที่จะเป็นกำลังหลักของกองทัพเรือในอนาคตนั่นเองค่ะ และไปสู่ช่วงสุดท้ายกันค่ะ กับช่วงทหารเรือบอกต่อค่ะ เข้าสู่ช่วงสุดท้ายกันค่ะ กับช่วงทหารเรือบอกต่อค่ะ สำนักพระราชวังขอเชิญชวนประชาชน ร่วมลงนามถวายพระพรชัยมงคล สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา วันที่ สาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผ่านระบบออนไลน์ที่เว็บไซต์หน่วยราชการในพระองค์ ดับเบิลยู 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 ดอท รอยัลออฟฟิศ ดอท ที เอช ระหว่างวันที่ หนึ่ง ถึง ห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ และอีกหนึ่งเรื่องบอกต่อค่ะกรมยุทธศึกษาทหารเรือโดยฝ่ายวิชาการได้จัดให้มีการบรรยายพิเศษในหัวข้อเรื่องภูมิรัฐศาสตร์อินโดแปซิฟิกและประเทศไทยในวันพฤหัสบดีที่ หก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบสองนาฬิกา ณ ห้องประชุมบริพัตรอาคารสถาบันวิชาการทหารเรือชั้นสูงกรมยุทธศึกษาทหารเรือโดยได้เรียนเชิญดอกเตอร์อาร์มตั้งนิรันดร ผู้อำนวยการศูนย์จีนสถาบันเอเชียศึกษาจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยมาเป็นผู้บรรยายค่ะ โดยเนื้อหาการบรรยายนะคะจะเกี่ยวกับนโยบาย ยุทธศาสตร์ของชาติมหาอำนาจ รวมทั้งของประเทศต่างๆที่มีผลประโยชน์ในภูมิภาคอินโดแปซิฟิกค่ะ แล้วประเทศไทยจะต้องเตรียมรับมืออย่างไรบ้าง จึงขอประชาสัมพันธ์นะคะ เชิญชวนกำลังพลกองทัพเรือ และผู้ที่มีความสนใจ ร่วมรับฟังรับชมการบรรยายได้ผ่านทาง Facebook Live ของกรมยุทธศึกษาทหารเรือในวันและเวลาดังกล่าวนั่นเองค่ะ และวันนี้ค่ะเช่นเคยค่ะ คุณผู้ชมสามารถกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับทีมงานทหารเรือเล่าข่าวได้ค่ะ และสามารถติดตามรายการได้ที่ Facebook Fanpage กองทัพเรือ Royal Thai Navy และทาง YouTube Channel กองทัพเรือ Royal Thai Navy Official Channel ค่ะ วันนี้นะคะดิฉันต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีค่ะ